หนูแหม่มสุริวิภาอัพหน้ามาใหม่จำแทบไม่ได้ สวยใสหวานละมุน ย้อนวัยราวกับสาวๆ
L'amour, ça ne vaut rien.
เป็นสาวรุ่นใหญ่วัย ห้าสิบแปด ปี แต่ตอนนี้เหมือน สามสิบ ปลายๆ มองมุมไหนก็เป๊ะปัง จากเดิมที่สวยอยู่แล้ว ตอนนี้สวยเข้าไปอีก ออร่าฉ่ำ จนไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยทีเดียว ล่าสุดหนูแหม่มออกมาอัปเดตหน้าสวยครบ สอง เดือน พร้อมตอบคำถามมากมายว่าเธอทำอะไรไปบ้าง ถึงได้ผลลัพธ์ที่ออกมา perfect ได้ขนาดนี้ ซึ่งหนูแหม่มก็เผยว่าการทำหัตถการในครั้งนี้วางแผนเป็นปีๆ ด้วยความที่วัยใกล้ หกสิบ แล้วก็อยากแค่จะย้อนวัยให้เหมือนกับสาว สามสิบ ปลายๆ
ไม่โป๊ะไม่เปลี่ยนแค่ขอย้อนวัยค่ะ เอาสักประมาณแบบสาม
เธอตัดสินใจบินไปทำหน้าไกลถึงประเทศเกาหลี ซึ่งโปรแกรมที่เธอทำทั้งหมดก็มีการดึงหน้า การเก็บใต้ตา ซึ่งการดึงหน้านั้นก็จะเก็บหน้าหูและหลังหู รวมไปถึงเก็บแก้ม และยังมีการเก็บเหนียงด้วย ซึ่งริ้วรอยก็ยังมีอยู่ แต่จะหายไปตามวันเวลา ซึ่งตอนนี้ใบหน้าที่ทุกคนเห็น เธอทำมาได้เพียงสองเดือนเท่านั้น คิดว่าเวลาผ่านไปอีกสักหน่อยก็คงจะเข้าที่มากขึ้น ถึงตอนนั้นก็คงสวยฉ่ำมองไม่เบื่ออย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ก่อนหน้านี้หนูแหม่มก็เคยมาอัปเดตความเปลี่ยนแปลงก่อนหลังให้ดูกันอยู่เรื่อยๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน ความสวยความอ่อนเยาว์ค่อยๆฉายชัดขึ้น สมกับที่รอคอยมากๆ ยิ่งล่าสุดควงสามีอย่างบ๊อบบี้โรเบิร์ตไปร่วมงานแต่งของวูดดี้ก็สวยสะกดจนคนแห่ชมรัวๆอย่างที่บอกว่าหนูแหม่มนั้นจากเดิมเป็นพิธีกรที่สวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีช่วงที่เปลี่ยนแปลงไปตามวัยบ้าง แต่เลขห้าเข้าเลขหกสำหรับหนูแหม่มแล้วก็ไม่ได้สักเท่าไหร่เพราะก่อนหน้านี้ก็คอยดูแลคอยอัพหน้าให้สวยสะบัดแบบนี้มาตลอด แถมใบหน้าแบบหนูแหม่มแค่ปรับเปลี่ยนการแต่งหน้านิดหน่อยก็ดูอ่อนเยาว์ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อย่างเซตนี้ในวัย ห้าสิบหก ปี ถูกปอมวิจิตรช่างแต่งหน้ามือโปรสะบัดแปรงเปลี่ยนโฉมให้ก็เล่นเอาว้าวกันสุดๆ ดูหน้าใสออร่าพุ่งมากๆงานนี้ความมั่นใจมาเต็มร้อย ใครที่ได้เห็นหนูแหม่มผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มเมื่อไหร่ก็เป็นต้องเซอร์ไพรส์กับความสาวความสวย แถมลุคการแต่งหน้าทำผมก็ดูหวานขึ้นมาก บอกเลยว่าพิธีกรสวยน่ารักขนาดนี้ แฟนๆรายการคงนั่งดูได้ทั้งวันแบบไม่เบื่อ ตอนนี้หน้าเข้าที่เกือบเต็มร้อย สวยมากสมกับที่วางแผนไว้นานนับปี เรียกได้ว่าตรงตามบรีฟแบบเป๊ะๆ เป๊ะมาก หน้าเด็กลงสุดๆ ทำเอาหลายคนที่ติดตามต่างร้องว้าวกันยกใหญ่ รออีกสักพักหน้าเข้าที่เต็มร้อยเมื่อไหร่ ก็รอชมความปังจากหนูแหม่มสุริวิภากันได้เลย